สบายดีพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้กาถิ่นจำปาสิพาพี่พาน้องมาใส่กับเนาะพี่น้อง ยังวนเวียนนำกับอยู่ <laughs> เพราะว่ากาไปใส่เบ็ดแดวมันบ่หมาน ใส่กับหมานกว่าก็สิเปื้อนๆในจักหน่อยพี่น้องกำลังมาจะทอนมัน มาใส่ไม้แคมห้วยนี่รูปหนึ่งสิแม่นห้วยเนาะพี่น้องห้วยของท้าวอยู่ที่บ้านทุ่งน้อยเมืองสนะสมบูรณ์แขวงจำปาสัก มาผู้เดียวเนาะพี่น้องเหยื่อที่กาใส่มือนี่ก็สิมีสามแบบเนาะพี่น้อง มีมันแล้วก็หมักถั่วดินหมักถั่วดินนี่บ่เคยใส่จักเทื่อเด้อพี่น้องกำลังสิลองใส่เทื่อนี้แหละกับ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 อันนั้นกับปูนำใส่กับปูนี่กระปูสองตัวกาสิใส่เหยื่อกระปูสองหลังเนาะพี่น้อง แล้วก็ใส่เหยื่อหมักถั่วดินหาหลัง ใส่เหยื่อมันหาหลังกับนี่ก็ใส่น้ำเสียน้ำพี่น้อง เบิดไปน้ำตะกี้มีได้ลังอยู่เหลือกับสิบสองหลังเบิดเดี๋ยวว่าทางหนูแถวนี้มาแต่ก่อนทางได้อยู่เลยทางเป็นแปลนนี่ยังพูดนะทางพี่น้องแปลนเติร์ดอยู่พูทางขึ้นไปพูหลังทำอิฐของกาใส่เหยื่อกระปูเนาะพี่น้องหมานหมานบ่หมานก็ให้หมานเหมือนแต่ก็หมานแหละพี่น้องกาใส่กับหมานอยู่แล้วหมานหนูทองขาวทางนี้ใส่เหยื่อหมักทั่วดินใส่กับหมานแต่ใส่เบ็ดบ่หมานพี่น้องทางหักเติบถึงหนูใหญ่แน่นอนดังนี้ทางแป้นเติร์ดไปเลยพี่น้องทาง เข้าไปป่าหญ้า อ่ะกะกะสิขออนุญาตใส่กลับก่อนเนาะพี่น้องเพราะว่ามันสิค่ำแล้วสิข้ามไปใส่ผ้าหวยพุ่นอีก กะว่ากะได้สูตรใหม่เนาะพี่น้อง เทิงหมกถั่วดินเทิงมันใส่น้ำกัน คักแล้วคักแล้วแบบนี้ แล้วว่าเรามาเก็บผักลังขมพี่น้อง ไปออมใส่ปลาดุกเพิ่น งามอยู่ พอละเก็บอยู่
เอาโลดนะ
ได้ได้เติบแล้ว
ตัดเอาก็
ติดขี้ดินอยู่พี่น้อง แหงแดงอยู่บ่ทรงสีมีมันก็ยังมี แต่ก็บ่แหงบ่ได้ มันก็ยังสุ่มอยู่เพราะว่าเป็นผักเกิดฤดูแล้งเนาะพี่น้องผักลังขม ออมใส่อีหยังก็แซ่บ ขมดำๆขมแซ่บเด้พี่น้อง มากินข้าวแลงนำกันพี่น้อง ป่นปลาลวกผัก อ่า ก้อยกุ้งนิดนึง นี่แหละอาหารหวานนอกหวานหน้าพี่น้อง
ผงใส่งูนหมด ผงใส่งูนหมดติค่ะ มากินข้าวนำกัน
แซ่บแล้วพี่น้อง
แซ่บแซ่บ ลวกผัก อาหารบ้านเฮา เอาประกาศมาในเพื่อนก็ปน ไปตุ่มแห้งแล้ววัดงาม
ป่นปลายัง
โอเค บ่ โอ้
ไหนไปได้ยามกลับเดี๋ยวเนาะพี่น้อง ตอนเช้า อืมถั่วดินบ่ถือ เนี่ยกระปูก็บ่ถือ ดังนี่เป็นจังไร ดังนี่บอนนี่แหละบอนถึงหนูใหญ่พี่น้อง อืมเรียบร้อยหนูสองขาว สะพานข้ามห้วย จึบแน่ เรียบร้อยอีกแล้วหลังนี้พี่น้อง อืม หลังนี้ก็เรียบร้อย หนูผูกหน่อย บ่มานล่ะพี่น้องมื้อนี้ เนี่ยสูตรนี้เดี๋ยวว่าใส่สำไม้หนูเวิดดอกบ่ บ่ค่อยถืก ยามมาสองสามหลังบ่ถืกพอหลัง นี่ หอดโบราณซ้ำ
ใช่หูจะได้
เรียบร้อยพี่น้อง หนูท้องขาว เอาว่าไปปิ้ง หมดก็พอหมด
หมดเลยหมดเลย โอ้ย มาติดสักทีเดียว เอายังใส่มัน ผลิต
หมดตัวดินกับมัน
อ๋อ
สิไปให้บ่
ให้เออทีถั่วนี่น้อยเดียว
ดังสุดท้ายเนาะพี่น้อง ใส่สัมไม้ บอลไหลโน่ใหญ่สิเป็นจะได้ เฮ้เรียบร้อย หนูท้องขาว คือว่าอะไรล่ะเดี๋ยวพออยู่พอกินแล้วล่ะ โอเคอยู่ ใบอันนี้สีงามเนาะพี่น้อง ใบสมิกสาง ใบอ่อน สีม่วง ผลงานของกาเมื่อนี้เนาะพี่น้องได้หนูสี่โต หนูพุกหน่อยตัวหนึ่งหนูท้องขาวสาม เออได้หาโตแล้วพี่น้องเพราะว่าให้เพิ่นได้ตัวหนึ่ง นี่ก็สิแม่นสวนของกาแล้วเนาะพี่น้องกำลังบุกเบิก เสียดสวนมัน หมักถั่วแห่พี่น้อง กำลังเป็นหลายสวน มาเบิ่งผัก กำลังเกิด อันนี้แม่นเบี้ยผักกาดคิ้วเนาะพี่น้อง หลายเติบอยู่ ที่ซักรักไว้สิแม่น ปลูก สมุนไพร หลายกกเติบ แถวผู้ก็แม่นแต่บ่ทันเกิด อ่ะสำหรับคลิปนี้ก็ ก็ขอลาส่ำนี้ก่อนเนาะพี่น้อง ขอ ขอขอบใจพ่อแม่พี่น้องที่เข้ามาติดตามได้รับชม กะถิ่นจำปาขอลาไปก่อนสบายดี